หลังจากที่เรากีแปะ
เป็นยังไงบ้าง
กรุงเทพเราก็เนี่ยเดินไป
ก็คือได้ชาร์จแบตไปแล้วเนาะ
ใช่วันนี้ก็มีชีวิตอีกรอบหนึ่งนี่ก็คือเป็น EP เที่ยวกรุงเทพนะครับแต่ว่านี่เป็นคนซอยเป็นคนกรุงเทพแล้วเพราะอยู่ในซอย
อยู่ในซอย
เออโอเคมีรถมาโอ้โอ้โอ้
มีรถมาด้วยตอนนี้
โอ้นี่ก็จะเป็นแบบว่า
ซอยที่มีรถวุ่นวายมากเลย
จริงๆ
ก็วันนี้เราจะมี
กล้วย
guest ด้วยใช่ไหมครับแต่ว่ามาลุ้นกันว่าใครจะเป็น guest เราวันนี้
ว่าใครจะเป็นคนมาหามาว่าเราเจอใครวันนี้ซึ่งเป็นคนดังไหม
ดัง
เออ
สุด
โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเราไปไหนก่อน
ไปที่ BTS
โอเคไปที่เอสเพื่อที่จะไปสยาม
สยาม
โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย สาทร15แยก3โอเค แล้วก็มาถึงสุรศักดิ์แล้วเราก็จะ ต่อไปที่สยาม ถึงแล้วนี่ก็ได้บัตรมาแล้ว ก็คือไปมาไปขโมยมา
ไปขโมยมา
โอเคเราจะนั่งรถไปสยามกันเนาะเพื่อไปดูว่าอีอาร์มจะมาถึงเรากี่โมงเอ้ยหลุดปากว่าเป็นใคร
หลุดแล้วใช่
หลุดแล้วเดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นใครที่มาหาเราโอเค
ที่โดนตัวเออาร์มาลุ้นกัน
โอเค ถึงแล้วตอนนี้คุณเจเจ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปที่สยามพารากอนนะครับทุกคน
เราจะไปซื้อแบบของแบรนด์เนมอะไรแพงๆสัก
50 20 50ไม่เกิน
50 ล้าน
50 ล้าน
ถึงแล้ว บาย อ้าวว้าว โอ้ยตื่นเต้นจังเลยที่บุรีรัมย์ไม่มี บุรีรัมย์ไม่มีสยาม เดี๋ยวเราจะเดินรอเพื่อนแถวนี้แหละแล้วเดินกลางน้ำด้วยนะ ไป ร้อนไหมร้อนไหม เล่นน้ำไหม
บอกว่าเจอน้ำปุ๊บ
ร้อนไปเดี๋ยวเข้าไปในสยามก่อน หลัววิออกตอนนี้เราก็ถึงแล้วแต่ว่าเราอยากจะแอบดูว่าอีอาร์มันจะเห็นเราไหมเดี๋ยวลองดูกันว่าอีอาร์มันจะเห็นไหม
ใช่ไปดูว่า ดูสิว่าคนที่มาอยู่กรุงเทพกว่าเราเป็นยังไง
มันเป็นยังไงแล้วมันไปอยู่กรุงเทพโซนไหนฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะหาอีอาร์มเจอไหม เจอแล้วคนกรุงเทพ เจอแล้วคนกรุงเทพ
ก็คือบาร์สยาม แต่ลงแบบอะไรนะ
โลกไอคอนสยาม
ลงไอคอนสยาม
มา
เฮียกูไปนั่งจักรยานทำงานนี่ไง
ในที่สุดเราก็เจอแล้วมานี่เร็ว
เจอ
ดาราคนใหม่ของช่อง
ฮะ
ดาราคนใหม่ของช่อง เออ
ชื่อว่าอะไรดี
ก็ชื่ออาร์มไง
อ๋ออีอาร์
อีแต่อาร์ม ไอเราก็จะเดิน
ไม่เคยเป็นแขกรับเชิญช่องแอนนามาก่อนแล้วในช่วงเมาส์มอย
อ๋อเหรอ ช่องนี้ค่ะ
ซอย8
เดี๋ยวเราต้องเดินไปหาต่ายก่อนตอนนี้เรานัดต่ายไว้ที่กรุ๊ป
เซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัล
ใช่
รู้อะไร
กรุ๊ปคือออฟฟิศอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องเดินไปก่อน เป็นไงบ้างอาร์มทำงานในกรุงเทพสัมภาษณ์นิดนึง
กูยังไม่ผ่านฝึกงานเลย
จริงไหมแล้วเป็นไงบ้างงาน
ใช่ โอเคใส่ชุดเรียนไปทำงานได้
เออ
ไม่ต้องจริงจัง
แล้วความแตกต่างระหว่างบุรีรัมย์กับกรุงเทพเป็นไง
คนเราแบบ
ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
แต่ว่าลองมาเปิดประสบการณ์รู้สึกว่าชอบ ความต่างจังหวัดมากกว่า
อ๋อ
กรุงเทพมาอยู่2-3 วันเที่ยวสนุกได้แต่ว่าถ้ามาอยู่นานๆไม่แนะนำ
น่าเบื่อใช่ไหม
เออ
ไม่น่าเบื่อหรอกแต่ว่าเหมือนว่าเราถ้าเราเป็นคนที่ไม่ชอบ
หรือว่าคุณน่าเบื่อเอง
เออโอเคอันนี้คุณเจเจ
เออเจเจ
เราจะไปสัมภาษณ์อันนั้นต่อคุณต่ายนิดนึงแอบสัมภาษณ์ต่ายก่อน
สไตล์ สายชื่ออะไรนะ
เซตบายเซนเซ
เออเฮอชื่อไอจีนะ
อ๋อเออนั่นแหละก็คือชื่อนั่นแหละโอเคเราไปหาต่ายเลย
แอบไกลอยู่นะ
มึง6 นาทีมันก็ไม่ได้ไกล เดินทางไกลรู้สึกนานกว่านี้เลย แขกคนที่สามโอเคคนที่สอง
อ๋อเหรอ
แขกคนที่สองป่ะคะ หนึ่งสองสาม
สวัสดีกระต่ายนะ
เออเป็นไงบ้างอยู่กรุงเทพทำงานอะไรจ๊ะตรงนี้
เอ้ยเป็นแบบว่า educational coach ค่ะ แนวแบบ service officer กับ personal tutor
โอ้ย ไป อ๋อไปแบบทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศไหม
ไม่จ้ะแค่ในไทย
อ๋อ <laughs> จริงไหม
ถ้าตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูที่ทำงาน
ที่ทำงาน
อะไรนะ
ส่วนแล้วเป็นอะไรคือเราต้องสอบ
นี่ค่ะ Wall Street
ไม่หมายถึงว่าเราก็
เฮ้ยคุณมากเลยอ่ะ
ไม่หมายถึงว่า
คุณเคยเห็นในเว็บอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นแบบ
อ๋อหมายถึงว่าเราก็คือเป็นคนที่ก็คอยดิวให้ว่าคุณอยากไปไหนกับใครเราก็จัดการคอร์สให้หรือว่ายังไง
ไม่ค่ะจะเป็นแบบแนวช่วยนักเรียนแบบว่า book class เพราะว่าคลาสแบบมันจะต้องเข้าแบบเหมือนกับว่าก่อนจะเข้าคลาสได้อะนักเรียนจะต้องทำการ book ก่อนไงเข้าใจเพราะมันจะเป็นเรียนแบบตัวต่อตัวกับ
อ๋อ
teacher อะไรเงี้ย
อ๋อใช่ไหม
นี่อยู่ตรงนี้
ก็คือมีหลาย rate ราคาใช่ไหม
ก็ใช่แต่ว่าก็แบบจริงๆ process มันวุ่นวายมาก
ใช่ไหม
เข้าไปนะ
เออเออดีนะ
ใช่แต่ว่าทางเข้ามันจะแคบนิดนึงเพราะว่า Amazon มาก็
โอ้ยถึงอเมซอนแล้ว
ใช่
เออโอเคไปดูกันนะคะ
Wall Street
นี่ไงวอสิเนี่ยเพื่อนทำงานอยู่นี่เนาะ เออหลังจากที่เราส่งกระต่ายน้อยไปทำงานแล้วเราก็จะพา อีเห็บหมาตัวนี้
อ่า
ไปย้อนสอน
ไปย้อนสอน
ก็คือกลับไปที่พารากอน แล้วก็จะเดิน ถนนแห่งเส้นแห่งท้องฟ้า
ตำรวจเต็ม
จะมีพิรุธที่อันนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ตรงนี้และอินี่มีพิรุธ เจอยา ยา โอเคเราจะเดินไปเรื่อย
อันนี้คือมันต่อไปถึงนู่นเลยเหรอ
ๆใช่มันต่อไปถึงนู่นเลย
อ๋อเมื่อกี้ที่เราเดิน
ตอนนี้นะครับเราก็นั่งอยู่ที่ Fire Tiger กับ อาร์ม แล้วก็กันเจเจ อันนี้เขากำลังโทรดิวลูกค้าอยู่คุณน่าเยี่ยมมาก อันนี้คืออะไร
นึกบทพูดไม่ออกแต่ไป
ไม่อันนี้คือทำเพื่ออะไรคุณกฤษดา
นึกได้อารมณ์ไม่ออก
โอเคเราเนี่ยกำลังจะหาเพื่อไปกินหมูกระทะ
แท็กท่าไว้ก่อน
อันนี้ก็แบบเหนื่อยอยู่นะทางเทพเดี๋ยวถ่ายบริเวณรอบๆร้านให้ดู
แต่คนในหิวหมูกระทะมาก
อีหานี่ คืออยู่บุรีรัมย์ไม่มีร้านหมูกระทะ หิวหมูกระทะอยู่นี่ ตอนนี้เราก็ออกจาก Fire Tiger แล้วเราก็จะไปหาคุณลีโอ ออกจากซอยนี้ไงเนี่ยเดี๋ยวนี้ เราก็จะไปหาคุณรีโอ
ไปหาเซเลบจุฬานะครับผม เซเลบจุฬาเรียนจบแล้วไม่ยอมกลับบ้าน
จริงเราจะไปหาลีโอที่อะไรนะอะไรปาร์คนะ
อินปาร์ค
อันนะ
อิมปาร์ค
อิม
อิมพาร์คเกีย
พาร์ค
คือระยะทางประมาณโล500 เมตร
โอ้
เราเดินก่อนแล้วเดินรอบๆปุ๊บอันนี้ก็ดีนะ
this so
อินริโซ
เดินก่อนแล้วกันว่า แล้วตอนนั้นมันเป็นอะไรมันมีอะไรมันมี community mall หรอหรือว่ายังไง
เป็นส่วนจุฬา100 ปีที่สวยๆที่สุดของ
อ๋อเหรอ
เราอ่ะ
โอ้อันนี้เป็นโซน ใหม่ของสยามนะจ๊ะ นี่ เราก็จะเดินไปเลยโอเคโอ้
อากาศเอาฝนตก
อันนี้อากาศมันฝนจะตก
เพราะว่าอาร์มเข้ากรุง
เดี๋ยววันนี้ เพราะมีเพลง
ที่เพลงยาวเข้ากรุง
อันนี้คือมีเพลง
อะไรคือเพลง
มีเพลงคือมันแมลงชนิดหนึ่งอ่ะที่เวลามันออกมามันฝนมันจะตกอ่ะ
แมงเม่าหรือเปล่า
แมงเม่าอ่ะ แต่คอมเมนต์ไง ไอ้ก็จะเดินรอบๆซึ่งเลาะ เหนื่อยอยู่นะ เข้าไปในสวนไหมหรือว่าไม่จำเป็นต้องเข้าไปในสวน ตอนนี้ เดินไปเรื่อยๆก่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งจุฬา เมื่อฝนเริ่มตกแล้ว
อีกประมาณกิโลนึง
โอเค
แล้วก็ถึงนะครับตอนนี้
นี่เหนื่อยอ่ะ
ต้องไปสู่ร้าน
อมกระจูอยากกินอมกระจูนี่ฝั่งนี้ เหนื่อยปุดๆเราได้ไปปาร์คก่อนเพื่อไปเจอมาม่าลี
เจออีกระเทยแก่แล้วมาส
อำมัน
เจออีเลียว
เจออีอำมัน
เจออีอัมมันละ ถ้าคุยกับอีลีต้องกูอยากพาไปไหมเดี๋ยวชาวโซเชียลก็แบบบูลลี่ <laughs> บอกว่า
บูลลี่ไม่คือต้องทุกคนต้องจากลีโอก่อนว่าลีโอเป็นคนประมาณไหน
ถ้าเล่าก็คือแบบคนเฮี้ยอะ
เอ้ยว่าลีโอเหรอ
ก็พูดหน่อยกูตลอด
เมืองคนมีคนมาขายตึกนี้ให้แก2 บาท
แกสมมติได้เกิดจริงก็
ตึกไหม ใหญ่มากตึกอะไรเนี่ย เอ้ยตึกข้างหลังนี้แบบเก๋มากเหมาะกับเรามากเลย ก็จะเดิน ชมไม้ชมเมืองไปก่อนนะเพราะว่า จริงๆแล้ว ตอนแรกว่าจะนัดเจอลีโอที่ไหนนะในร้านเมื่อกี้ Fire Tiger แต่ว่า อมันลีบอกว่าให้เราไปหานางอยู่ที่
ใช่ทำตัวเป็นบุคคลสำคัญ
ให้เราเดินไปหาที่ Park something เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเนาะ
เว้ยคือแบบอยู่เมือง นิวยอร์ก
นิวยอร์ก
มี
ฝนปริน
แบบ
ฝนรินแล้ว วันนี้ ไปเรื่อยๆ
ไป
นี่ทุกคน โอ้โห เจ๋งมาก อาชีพในฝัน โอเคเราก็เดินไปก่อน อันนี้คือทำตัวเหมือนไม่เคยเห็น
ไม่เห็น
เหมือนกันไม่เคยเห็นเหมือนกัน
กูกลัวแทน แอลลี่น่ารักมากเลย
แอลลี่ สักวันหนึ่งรูปเราอยู่ตรงนั้น รูปฉันอยู่ตรงนั้นแทนแอลลี่ อันนี้ก็
นี่ก็จุฬา
คือจะลาใช่ไหม จริงๆคุณจักรเคยพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นจริงคือจะได้มาเรียนกรุงเทพอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
จะได้มาเรียนกรุงเทพแต่มีเหตุผลเดียวหนึ่งเหตุผลที่ไม่ได้มาเรียนเพราะอะไร
โง่
โง่เพราะว่ายังไงนะตอบไง
เพราะสอบไม่ได้
สอบไม่ได้โอเคนี่เป็นเหตุผลที่ดีเหตุผลหนึ่งข้อ
ได้เลย
ไม่ใช่ว่าแบบไม่ให้มาหรือว่า
ไม่ใช่แบบว่าอะไรเดี๋ยวโอเดแต่คือแบบโง่คำเดียวเลย
โง่
ก็
ไม่คนเรามันก็แตกต่างกัน
หยุด
นั่นแหละมันก็ไม่อะไรหรอก
มันบอกให้เราเดินข้ามไปฝั่งนู้น
นี่ กินเขาคนเดียว อามอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวไม่พามากรุงเทพนะ
หาย
อย่าเล่นอย่างนี้
โป๊ะ
ตอนนี้ก็คือ สิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือยังไง มีเพลงจอ
มีเพลงโมกระนองเมือง
ที่มีก็มีเพลงนี่
คนนี้ปักตะไคร้
เออก็คือตอนนี้ฝนตกหนักอยู่นะก็ดีเหมือนกันได้เย็นๆเนาะ
เออ
เออ
พระอาทิตย์ให้พร
เออขอบคุณพระเจ้ามากๆที่เมตตาเพราะวันนี้อากาศร้อนมากเออ โอเคเราก็จะรอฝนหยุดก่อนเราก็จะเดินไปต่อเพื่อที่จะไปกินหมากระทุหรือว่าหมูกระทะนั่นเองโอเคเราไปเจอกันครับหมูกระทะกับ แม่หญิงลีเลย โอเคทุกคนเนี่ยเราก็เจอแม่ลีแล้ว เจลีโอก็คือ
ไม่ดีนะจัง
เดินประมาณ3 วันเจอกันตอนคือแล้วก็มีบอยเป็นนักแสดงเพิ่มเติมดาราเพิ่มเติมดาราสมทบ
ดาราสมทบ
แล้วก็
อันนี้อยู่ร้านไหนแล้วลีโอ
เห็นนักแสดงแหละ
<laughs> น่าจะ
ร้านไหน
something ร้านนกฮูก
อ๋อมันขายอะไรร้านนี้
ของหวานครับ
อุ้ยฉันอยากกินอันนี้
ไม่เคยกินบัวลอยเหรอ
ไม่เคยกินที่บุรีรัมย์มี
อ๋อโอเค
มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ผิงอัน เออซึ่งน่าทานมากเลย
คิดว่ารู้จักแต่ขนมพวกขนมไอ้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ว่านี้นะ
ก็พี่ลีก็ไปสั่งอาหารแล้วพี่เจ
ก็มารอ
นี่ดาราหลักของช่อง
ดูนะครับว่าเฮ้ยเมนูที่เราสั่งไปวันนี้จะมีอะไรบ้าง
เราจะมาชิมกันจริงๆมันมีแบบเราไปกินชาบูมาร้านหนึ่งแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่า ไม่ทานมันมัวแต่หิวไง
ปอบลง
กินไงเออผีกระหังลงโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูที่เราสั่งคืออะไร ตอนนี้เยลลีก็ไปสั่ง
ไม่เชื่อ
มาแล้วบิงซูอาเทเลย
Talking loud
ขออนุญาตใช้ช้อนนะ
มันเหมือนน้ำอะไรเนี่ย
คุ้นๆเนาะ
เออ
คุ้นๆแต่ของฉันไม่ข้นขนาดนี้
น้ำกะทิแปลว่าแสดงว่าเธอก็เอาออกบ่อย
เอาบ่อยมีคนช่วยคั้นบ่อยอยู่
โอ้ยคอนเทนต์มากโอเคอันนี้จะเป็นชื่ออะไรนะบิงซูอะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้วอะบิงซูอะไร something
อืมฮึช่างเถอะ
เออทั้งวันเถอะใครอยากรู้ก็ไป search เอานะ
The
แคปรูปแล้วไป search ใน YouTube
brown nothing
อ่ะเป็นไง
หืม น้ำแข็งใส
มีรสชาติ
น้ำแข็งใสไงเจี๊ยกหน้าปากซอย
เฮ้ยเธอ เขาจะยินเราไหมอะ
ก็จอยปะ
ซอเออ ห้ามโกรธกันเจ้าของร้านห้ามโกรธนะถ้าโกรธไม่เล่นด้วย
อร่อยเป็นน้ำแข็งใสที่อร่อย
อร่อยอร่อยโอเค โอเค
อ่ะ
เอาเลยจ้าเริ่มเลย
อ้าวทำไมตัวนี้มันขึ้น300-400 บาทเท่านั้น
อร่อยไหม อร่อยไหม
บ้านกินแต่น้ำแข็งใส่ทำไมเป็นกินบิงซู
ไอ้มึง up level เลยมึงมาจากไหนสุขุมวิทพูดเลย
มาจากสาทรซอย29
โอเคตามนั้นเออน่ากินอยู่นะ มาอีกหนึ่งแล้วโอ้ย
โอ้ this one look delicious
เหมาะกับคนอย่างเราๆนะครับ
เอ้ย ดูดีดูสะอาดมากเลยอ่ะ หมายถึงอาหาร
อ๋อขอบคุณคิดว่าเรา
อันนี้
แต่ไม่เหมาะกับเจอนะน้ำแข็งใส
อันนี้ชื่ออะไรนะแฮมเบอร์เกอร์
จำไม่ได้สักเมนู
ไม่อันนี้มันคือนั่น
ถ้าเมื่อกี้ถ้ากูพูดนะโดนแล้ว
โทสไอ้คุกกี้
อะไรคุกกี้สักอย่าง
เออคุกกี้สักอย่าง
ไหนเดี๋ยวอันนี้ครัมปะมึงได้ดู
ชูชูอะไรปะ
MasterChef ไหม
เออแต่นี่มันคืออะไรอ่ะ
นี่เขาเรียกอะไรนะสา
ใบมิ้นท์
อืม
มันกินได้เหรอ
มันถั่วเหลืองที่ใส่ข้าวต้มมัดอะค่ะ
ได้
เฮ้ย
มันกินได้
ใช่เหรอ
อืม
กินได้มึงมันกินใบมีนได้เหรอไม่ใช่มันตกแต่งเพื่อความได้
กินได้
อาหาร
ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
แหมปกติกินแต่ซอยจุเหรอคะ เห็นเพื่อนกินใบมิ้นท์กับไอศครีมทำเป็นตกใจ
ปกติกินกับซอยจุกับลูก
เรือเพื่อน เอาเลย
อันนี้อาร์ม
อันนี้ปกติเพื่อนบอกว่าเพื่อนไม่เคยกินนะอะไร
ไม่จุก ชา
อ่า
แบบนี้
บูเหรอ
อ่า
เพื่อนกินแต่เต้าส่วน
เฮ้ยเต้าสวดเด็ด
เต้าถึงเต้าส่วน
เต้า เต้าตึงเต้าสวด อร่อย อืม ดี
เป็นไงคะ
ไอศครีมดีอ่ะ อืม
ต่างจากกระเป๋าแปะไหมครับ
อืม
อืม
เหมือนอะไร
ในอีพวกเด็กบุรีรัมย์
อืมฮึ
อือฮึอร่อย
แต่ยังถ้าแบบจะชอบมากถ้ามันมีความแบบฝัดแบบ
ว่าเคยนั่งรถไฟไหม
รถไฟไหน
ความแบบที่เป็นเนื้อไอศครีมมากกว่านี้อันนี้มันเหมือนแบบ
รถไฟนอน
มันเนียนไปอ่ะ
เคยนั่งหมด
อ้าว
ชินกินแต่กับไอศครีมนั่นอ่ะไอศครีมรสอ่ะ
นี่ไงเขาให้กินกับพวก
อ๋ออุปกรณ์ accessory ของมัน
เคยนั่งจาก
เขาเรียกว่าอะไรนะไอ
บุรีรัมย์ไปโคราช
องค์ประกอบ
รถไฟนอนนะ
element
ภาษาไอเนี่ยเออภาษา
รถไฟนอน
หลังจากที่เรากินน้ำหู้เสร็จเราก็จะแยกย้ายกันแล้วตอนนี้ ก็เป็นการปิด vlog กทมอย่างเป็นทางการ
ใช่ ชื่อทริปอะไรนะ
กทม
กทมเลย
กทมบ๊ายบายก่อน
Today
ไปโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายด้วยความที่เราเป็นคนไทย
ก็ต้อง
ต้องนั่งตุ๊กตุ๊ก ไทยแลนด์ โอเค โอเคงั้นเรานั่งไปสยามก่อนทุกคนเพื่อที่จะ กลับบ้านกลับช่องแล้วตอนนี้ใช่ควรค่าแก่เวลาอาบน้ำพักผ่อน